สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอฝ้ายอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ ใส่เสื้อสีชมพูลายทางแบบนี้มานะคะ ก็ชัดเจนเลยเนาะว่าจะมารีวิวนะคะ น้ำหอมของแบรนด์ Victoria's Secret นะคะ รุ่นที่ดังที่สุดของเขาเลยนะคะ ก็คือ Bombshell นะคะ รุ่นนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแพคเกจจิ้งใหม่ของเขานะคะ ซึ่งขวดเก่าเนี่ยที่สาวๆคุ้นเคยกันเนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ใช่ไหมนี่ค่ะฝ้ายมีทั้งแบบขวดเก่าขวดใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างของขวดเก่าขวดใหม่นะคะ ตัวขวดใหม่นะคะกับขวดเก่าเอาจริงๆฝ้ายเหมือนกันมากเลยนะ แบบทรงขวดต่างๆ มันเปลี่ยนแค่สีกับ detail เล็กน้อยนะคะ โบขวดเก่าจะเป็นแบบโบผูกแบบนี้ โบขวดใหม่จะมาข้างๆแบบนี้นะคะ วันนี้จะมารีวิวกลิ่นกันนะคะ ว่าตัวนี้นะคะที่เป็นรุ่นขายดีสุดของเขา ตัวดังสุดของเขานะคะ กลิ่นเป็นยังไงบ้างนะคะ หอมขนาดไหนทำไมฝ้ายถึงชอบมากนะคะ ฝากติดตามรับชมกันได้เลยค่ะเจ้าตัวนี้นะคะเขาเป็นรุ่น Eau de Parfum นะคะ คือเป็นรุ่นที่แบบมีความติดทนประมาณกลางๆนะคะ คือไม่ได้เข้มมากแล้วก็ไม่ได้บางจัดนะคะ ตัวนี้เนี่ยลงผิวฝ้ายเนี่ยติดประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็กำลังสบายเลยนะคะ หอมฟุ้งๆ สบายๆนะคะ พูดเรื่องกลิ่นของเขากันดีกว่าค่ะ ตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆหลายคนเนี่ยชอบมากเพราะเป็นกลิ่นที่โทนเซ็กซี่ใช้ง่ายๆ ไม่ต้องพยายามจนเกินไป ไม่ต้องแบบไปหาน้ำหอมที่แบบเซ็กซี่แล้วก็ดูแบบเอ๊ะจะเซ็กซี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือฉีดแล้วด้วยความเซ็กซี่เลยจริงๆ มีความแบบเซ็กซี่แบบซุกซนน่ารัก คือไม่ได้แบบยั่วจัดๆอ่ะ มันจะแบบเซ็กซี่แบบน่ารักน่าหมั่นเคี้ยวประมาณนี้ คือมันจะมีกลิ่นของ fruity ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่แบบความเซ็กซี่อย่างเดียว จะมีผลไม้แทรกเข้ามา ตัวนี้นะคะ กลิ่นเปิดของเขานะคะ มีเสาวรส มีส้มนะคะ มีความแบบอมเปรี้ยวหน่อย แต่ก็ยังมีความหวานอยู่นะคะ แต่พอแป๊บเดียวเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนกลิ่นเป็นกลิ่นโทนสตรอเบอรี่ คือมีความแบบเบอร์รี่ฉ่ำๆ น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โทนกลางของเขานะคะ พอฉีดสักพักเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นโทนของดอกไม้ แต่ฝ้ายว่ากลิ่นของแบบผลไม้ตอนแรกเนี่ยค่อนข้างอยู่ยาวๆ คือแบบฉีดเปิดปุ๊บ
มีกลิ่นแบบเสาวรสกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นส้มอย่างเงี้ย
มันอยู่ค่อนข้างยาว เพราะเป็นความ fruity ชัดเจนของตัวนี้นะคะ ดอกไม้เนี่ยเข้ามาแทรกค่อนข้างแบบได้ไม่เยอะมาก คือมีความหอมละมุนฟุ้งๆ แล้วก็ปิดท้ายนะคะ มีความนวลๆของกลิ่นของมัสนะคะ มีกลิ่นของ oakmoss คือแบบมันจะมีความนุ่มๆติดผิวนวลๆนะคะ ได้ความแป้งๆแต่ไม่ได้แป้งมาก เพราะว่ากลิ่นหลักๆของเขาเนี่ยจริงๆก็คือกลิ่นของ fruity เลยนะคะ แบบหวานฉ่ำน่ารักนะคะ กลิ่นเนี้ยพอฉีดปุ๊บอะมันจะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะ คือกลิ่นของแบบความเซ็กซี่ของ
ร้านของ Victoria's Secret แบบ lingerie แบบเห็นแบบเป็นหุ่นผู้หญิงเสื้อชั้นในกางเกงในผ้าซาติน
อะไรมานี้นะคะ คือจะมีความเอกลักษณ์ของกลิ่นเขาอยู่แล้ว ใครได้ฉีดไปเนี่ยก็จะนึกถึงกลิ่นของแบรนด์เนี่ยได้ชัดเจน คือส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายชอบแบรนด์นี้อยู่แล้ว เนื่องจากชอบแบบความลูกไม้ ความผ้าซาติน ความนางแบบเดินแคทวอล์กประมาณเนี้ย คือถ้าเกิดใครนะคะ อยากได้น้ำหอมโทนเซ็กซี่ แต่ว่าแบบไม่ได้แบบเซ็กซี่พยายามจนเกินไป แต่ก็ได้ความน่ารักอยู่นะคะ ก็ ตัวนี้เนี่ยคือคำตอบได้เลยแน่นอนนะคะ ส่วนตัวฝ้ายเองนะคือฝ้ายชอบมากฝ้ายจะชอบใช้เป็นคู่ก็คือแบบเป็นโลชั่นด้วย แล้วก็ฉีดน้ำหอมตามนะคะกลางคืนเนี่ยทาโลชั่นก็คือกลิ่นจะหอมมากเหมือนน้ำหอม กลางวันเนี่ยบางทีก็ฉีดแค่น้ำหอมอย่างเดียวก็โอเคอยู่นะคะว่ากลิ่นเขาเนี่ยค่อนข้างฟุ้งคือมันกลิ่นที่ไม่ได้บางเกินไปถามว่าฉีด 1-2 สเปรย์อยู่บนผิวคนได้กลิ่นไหมได้กลิ่นแน่นอน กลิ่นนี้ค่อนข้างฟุ้งกระจายดีนะคะ คือฉีดไปแล้วนะทำให้คนรอบๆตัวเนี่ยได้กลิ่นชัดเจนแน่นอนเลยนะคะ ซึ่งเอาจริงแนะนำนะฉีดไม่เกินแบบ4สเปรย์ก็คืออยู่แล้วนะคะ ฟุ้งแล้วนะคะ หน้าร้อนฉีดได้ไหมฉีดได้เพราะเขาเป็นกลิ่นของ fruity นำนะคะ ไม่ได้เป็นกลิ่นหนักนำนะคะ หน้าหนาวยิ่งฉีดได้สบายเลยนะคะ ส่วนตัวฝ้ายอยากแนะนำมากๆ ถ้าเกิดใครเป็นผู้หญิงที่ชอบโทนเซ็กซี่หวานหวานมีความยั่วยวนถามว่าแบบน่ารักได้ไหมก็น่ารักได้เซ็กซี่ได้ไหมก็เซ็กซี่ได้นะคะ กลางวันกลางคืนได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะคำตอบมากๆเลย มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของกลิ่นนี้นะคะ ข้อดีเขาเนี่ยคือ 1 เขาเป็นกลิ่นที่แบบเซ็กซี่แบบได้ทุกที่มีความเซ็กซี่ง่ายๆ ไม่เยอะแยะเกินไปอย่างที่บอกเนาะข้อ 2 ก็คือฉีดปุ๊บฟุ้งเลยนะคะ กลิ่นกระจายตัวได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ติดผิวดีด้วยนะคะ ไม่ได้หายไป ไม่รู้นะคือส่วนตัวฝ้ายอะฉีดแล้วแบบค่อนข้างฟุ้ง แล้วก็หลายคนมาลองฉีดของแบบพี่สาวฝ้ายน้องฝ้ายฉีดก็ได้กลิ่นนะคะ ก็รู้สึกว่าการกระจายตัวเขาเนี่ยค่อนข้างเอาอยู่นะคะ ข้อที่ 3 ก็คือน้องเป็นแบบน้ำหอมที่ราคาดีมากคือไม่แพงแบบ100 ml อะราคาประมาณแบบ 3,000 กว่าบาท คือแบบไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็ได้กล่องได้ขวดสวยงามนะคะเนี่ยกล่องเขาจะเป็นประมาณนี้บ้านแบบ Victoria's Secret นะคะ ก็จะเป็นแบบชมพูชมพูลายทางแบบนี้นะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าราคาน่ารักน่าคบหาน่าศึกษาใช้ได้ทำงานก็ใช้ได้นะคะ แบบโอเคเลยนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบค่อนข้างที่จะไม่ทำร้ายคนอื่นมากเกินไปนะคะ มีความน่ารักน่ารักบางๆ อยากให้แบบมีความหอมๆอ่อนๆ ก็ฉีดแค่ 1-2 สเปรย์นะคะ อยากได้ความเซ็กซี่เพิ่มขึ้นชัดขึ้นแน่นขึ้นนะคะ ก็อัดเข้าไปแบบ 4-5 สเปรย์นะคะ ก็โอเคนะคะ ส่วนข้อเสียนะคะ รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่คนใช้เยอะ มีความซ้ำมีความซ้ำซากจำเจ เนื่องจากว่าเขาเป็นกลิ่นที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งของแบรนด์ คือความจริงเนี่ยวิคตอเรียเนี่ยมีน้ำหอมหลายตัวนะ
มี Love มี Tease มี Angel Secret นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
แต่ส่วนตัวฝ้ายรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยฝ้ายชอบสุดฝ้ายก็เลยซื้อมาแค่ตัวนี้แล้วก็ใช้แต่รุ่น Bombshell ตลอดไม่เคยใช้ตัวอื่นนะคะ ก็รู้สึกว่ามันอาจจะมีความซ้ำซากบ้างเพราะว่าคนหลายๆคนเนี่ยก็จะไปซื้อใช้กลิ่นนี้กันเยอะ แล้วก็ออกมาหลายลาย เช่นแบบ
Body Mist Body Lotion Shower Gel นะคะ
คือกลิ่นเนี่ยค่อนข้างเกร่อค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็ยังหอมนะไม่รู้นะคือส่วนตัวฝ้ายแบบฝ้ายว่าชอบอะแบบก็เลยเป็นข้อเสียได้ไหมข้อเสียคือซ้ำแล้วกัน แต่ว่าส่วนตัวก็ยังชอบอยู่ดีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ได้มารีวิวนะคะ น้ำหอมอีกหนึ่งตัวที่ฝ้ายชอบมากๆเลยนะคะ แบบพูดถึงบ่อยมากๆเลยนะ ถ้าเกิดใครดูไลฟ์ฝ้ายหรือว่าดูในเพจดูอะไรเงี้ยฝ้ายจะพูดถึงตัวนี้บ่อยมากคือชมบ่อยมากทั้งที่ความจริงเนี่ยอาจจะเป็นกลิ่นที่แบบเกร่อหรือบางคนอาจจะเบื่อนะคะ แต่ส่วนตัวฝ้ายชอบนะ มันมีความแบบไม่รู้อาจจะมีความหลังกับกลิ่นนี้ด้วยมั้งอย่างที่บอกนะน้ำหอมเนี่ยการฉีดหนึ่งครั้งแล้วได้กลิ่นในสถานการณ์ต่างๆนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบเป็น key สู่ความทรงจำนั้นน่ะ ใครอยากจะมีแบบความทรงจำที่ ได้กลิ่นแล้วก็หวนกลับไปได้นะคะ ก็พยายามเลือกน้ำหอมฉีดณเวลาพิเศษของเรานะคะ จะทำให้เราแบบสามารถดึงความทรงจำณเวลานั้นกลับมาได้ อย่างที่ฝ้ายบอกเนาะตัวนี้เนี่ยฝ้ายฉีดปุ๊บก็คือได้ feel นะคะ การแบบตอนที่ได้ของขวัญชิ้นแรกจากคุณแฟนนะคะ ก็คือแบบ happy มากนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน คลิปหน้านะคะ จะมารีวิวน้ำหอมตัวไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ